สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety Tv กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ อะไรนะเขาเรียกว่าเป็น challenge นะ challenge คือชนาธิปนะก็ตอบรับคำเชิญบิ๊กแสนสิรินะครับผมก็เป็นเสี่ยแสนสิรินะก็โครงการอสังหาริมทรัพย์อะไรนี่แหละนะครับผมก็โชว์เดาะบอลนะฮะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กที่อยู่ที่บ้านนั่นเองนะเออนะฮะหลังจากที่นายเชษฐาทวีสินกรรมการผู้จัดการนะครับบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนมีแนวคิดให้ทุกคนนะครับ stay active นะครับในช่วงนี้ที่มีการแพร่ระบาดไวรัสโควิดแต่ก็ไม่ต้องการให้เด็กและเยาวชนอยู่บ้านเฉยๆนะครับจึงเสนอไอเดียเชิญชวนนะครับนักเตะออกมาถ่ายคลิปเดาะฟุตบอลนะครับผมผ่าน ทางโซเชียลนะครับผมโซเชียลเพื่อ สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเตะเยาวชนไทยนั่นเองนะครับผมโดยที่ล่าสุด เมื่อวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาทางเจชนาธิปสงกระสินนะก็ซ้อมที่คอนซาโดเรซัปโปโรเนาะ ก็แนวรุกทีมชาติไทยนั่นเองนะ แห่งศึกเจลีกญี่ปุ่นได้ตอบรับคำเชิญของนายเชษฐาทวีสินที่อยากให้เดาะฟุตบอลเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆที่หยุดอยู่ที่บ้านในช่วงนี้และไม่อยากให้อยู่บ้านเฉยๆในช่วงเวลานี้นะครับชนาธิปก็ได้อัพคลิปในเพจส่วนตัวนะแล้วก็เดาะบอลโชว์ให้ ทาง อัพขึ้นโซเชียลนั่นเองนะเพื่อผ่าส่งผ่านข้อความนะครับทาง Facebook ชนาธิปเจสงกระสินนั่นเองนะครับระบุว่านะครับ ผมได้รับคำท้าจาก คุณเศรษฐา ทวีสินนะครับผู้หลงไหลในฟุตบอลอย่างมากแล้วก็ได้เป็นคนริสร้างริเริ่มสร้างอะคาเดมี่แสนสิริขึ้นมาผมเองก็อยาก เป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆแม้ว่าตอนนี้จะออกจากบ้านเตะบอลไปเตะบอลไม่ได้แต่อยู่บ้านซ้อมบอลด้วยตัวเองได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเดาะบอล หรือเลี้ยงฟุตบอลนะครับซึ่งจะทำให้เรา control บอลได้ดียิ่งขึ้นนะครับก็สู้ๆครับนี่อันนี้ก็เป็น ส่งสารที่ส่งถึงส่งผ่านนะครับของเจชนาธิปสงกระสินของพวกเรานั่นเองนะครับผมที่จริงนะ เจเนี่ยก็ฝึกฟุตบอลอยู่ที่บ้านเก่งได้ทุกวันนี้ก็เพราะอะไร ซ้อมอยู่ที่บ้านกับพ่อสองคนใช่ไหมเออซ้อมพ่อเอากลวยมา ตั้งตั้งตั้งแล้วเลี้ยงฟุตบาทหน้าบ้านนั่นแหละเลี้ยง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 เดาะเดาะอยู่ที่บ้านพื้นที่แคบๆฮะไม่ต้องแบบว่าไปสนามต้องไปเช่าสนามให้มันแพงๆไปลงเรียนคอร์สแพงๆนู่นนี่นั่นซ้อมที่บ้านเดี๋ยวนี้ YouTube สื่อ YouTube มีเยอะแยะเลยว่าฝึก ฐานการฝึกอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ย โปรแกรมการฝึกต่างๆเสริมทักษะอะไรที่จริงมันมีนะ หาลานแถวหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยฝึกซ้อมให้ลูกฝึกซ้อมทักษะเนี่ยทักษะเฉพาะตัวเบสิกต่างๆเนี่ยผมว่านะอย่างเจชนาธิปอะ เคยเหมือนชาวบ้านเขาเนี่ยเหมือนเด็กสมัยนี้หรือเปล่าล่ะอ่ะเดี๋ยวผู้ผู้ผู้ปกครองสมัยนี้โอ้โห ต้องส่งนะต้องส่งไปเรียนกับ Academy Coach ไปส่งเหมือนเหมือนติวเข้มอ่ะเหมือนเอ่อโรงเรียนติวอ่ะโรงเรียนติวอะไรประมาณนั้นอะแต่เจชนาธิปดูดิ เขาซ้อมอยู่ที่บ้านตั้งแต่ห้าขวบใช่ไหมทักษะจนมาถึงระดับทีมชาติอย่างเงี้ย ใช่ไหมอืมนะครับผมก็เชิญชวนเชิญชวนนะครับผมให้กับเด็กๆน้องๆนะฝึกซ้อมอยู่ที่บ้านนะครับไม่ว่าอยู่ที่ไหนถ้าเราขยันฝึกซ้อมอ่ะซ้อมจนชำนาญอ่ะผมเชื่อว่าไปเจอใครก็ได้ครับนะฮะอย่างเจชนาธิปอะ เบสิกนั่นเปรี้ยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ